เอาพี่ปุ้นวันนี้พี่ปุ้นจะมาทำได้ให้เพื่อนๆดู
ชมความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษของพี่ปุ้น
ใช่
พี่ปุ้นมีความสามารถพิเศษด้วยเหรอ
ใช่
เออ ไหนลองบอกพอดิว่ามีความสามารถพิเศษอะไร
ดิกมู
กระดิกงูเอ๋กระดิกงูวันนี้เพื่อนๆก็ทำได้เลยกระดิกดูดิ เพื่อนๆก็ทำได้ ถึงมีความสามารถพิเศษได้เลยมั้งบอกเพื่อนๆเลยดิ ดิกูอุ้ย อุ้ย พี่ปุ้นดิกูได้จริงๆ อุ้ยเพื่อนๆเห็นไหมนี่ไหนลองกระดิกดิ อุ้ยคนหรือว่ามานี่ พอว่านี่ปุ้นนี่ เป็นลูกหมาไม่ใช่ลูกคนนี่กระดิกได้กี่ข้างอ่ะ
ทั้งสองข้างเลยพร้อมกัน
ได้ลองกระดุกได้ครั้งนี้มั้งดิ เอากระดิกเร็ว อุ้ยเดี๋ยวกระดิกอู้ได้มันมาเลย
สองข้างเลย
เพราะว่าพี่ปุ้นเป็นหมาแน่ๆนี่ไม่ใช่คนแล้วเนี่ย เพื่อนๆดูด้านนี้ พี่ปุ้นกระดิกอู้ได้เหมือนหมาเลยซึ่งจะเรียกคนหรือว่าเรียกหมาดีอ่ะนี่ เพื่อนๆว่าเรียกไรดีนี่ ได้ลองกระดิกอู้แล้วดินี่หันข้างนี้มาดิมันจะปลอดภัยจากข้างบนมั้งดิ เอากระดิกอู้เลยดิ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ <laughs> คนบ้าเลยกระดิกอู้ได้
เดี๋ยวพอทำไม่ได้หรอก
เดี๋ยวโบทำไม่ได้เดี๋ยวโบกระดิกไม่ได้อ้วน
พอดิกได้แค่หู
ในครั้งนี้มั้งนี่ครั้งนี้มั้งครั้งกว้ามั้งให้เพื่อนๆดูดิ โอ้เพื่อนๆดูตอนนี้ โอ้พี่ปุ้นกระดิกอู้ได้จริงๆเคยทำได้มั้งอ๋อถ้าเคยทำได้นะลองส่งคลิปมาให้พี่ปุ้นดูมั่งดิ
ได้เลย
ว่ากระดิกอู้ได้กันจริงไหมนะถึงพี่ปุ้นมีความสามารถพิเศษได้เลย เอาบอกเพื่อนๆดิ
มัดเลยอ่ะ
ทำบันนี้ได้ไหม อุ้ยห่อลิ้นได้กันแล้ว เพราะว่าพี่ปุ้นแปลกๆแล้วเนี่ยพี่ปุ้นเคยเป็นสัตว์ประหลาดมานี่ห่อลิ้นได้กันแล้วนี่ไอ้นี่หรอ
ไม่
โอ้เพื่อนๆทำได้ไหมนี่ นี่พี่ปุ้นห่อลิ้นได้ด้วย เคยทำได้มั่งว่า ได้ลองถึงทำได้เลยได้มั่งปรับดินได้ไหม
พับลีนุ
ปรับเออ ปรับปะนั้น เพื่อนๆทำได้ไหมว่าปะนี้
อื
พอทำไม่ได้วะ
ม
พอลองดูเลยพอทำไม่ได้โอ้พี่ปุ้นนี่มีความสามารถพิเศษหลายอย่างห่อลินก็ได้กระดิกอู้ก็ได้ไม่เคยมีความสามารถพิเศษลองส่งมาพี่ปุ้นดูบ้างนะ
จ่าย ได้
โอเคนะกันนั้นวันนี้โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบา
อย่าลืมกดติดตามให้พี่ปุ้นด้วยนะ
ย ได้
พี่ปุ้นจะได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปทำคลิปนะ
จ้า
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย